เล่าเรื่องคนสวยไปแล้วมาถึงคนไม่สวยกันบ้าง ชื่อเรื่องว่าไม่สวยจะตายแต่ผู้ชายแย่งกันนะคะ เป็นเรื่องราวของนางปัญจปาปาที่มีความขี้เหร่5ประการคือ ตาจมูกปากมือเท้าเนี่ยขี้เหร่มากดูไม่ได้ แต่ว่ามีสัมผัสอันเป็นทิพย์ใครได้จับเป็นต้องหลงไหล มีครั้งหนึ่งที่พระราชาปลอมตัวมาดูความอยู่ของชาวบ้าน แล้วก็ไปเล่นกับเด็กเลี้ยงควาย ซึ่งนางก็เล่นอยู่ด้วย เผลอไปจับตัวนางค่ะทำให้เกิดความหลงไหลขอนางเป็นภรรยา แล้วก็ได้ไปขอกับพ่อกับแม่ด้วย โดยพระราชาจะมาหาตอนกลางคืน กลางวันก็กลับไปทำให้เห็นหน้าไม่ชัด ครั้งหนึ่งที่พ่อของนางปัญจปาปาป่วยเป็นโรคกระเพาะ ต้องกินข้าวปายาตเพื่อบรรเทาอาการนี้ให้หาย ด้วยความที่บ้านนางจนไม่มีปัญญาที่จะหาได้ ก็เลยมาบอกสามีเผื่อสามีจะช่วยได้ เป็นโอกาสที่พระราชาจะเปิดตัวนางให้โลกได้รู้ เพราะถ้าประกาศออกไปว่านางคือมเหสีคนเนี่ย คนก็จะว่าพระราชาเนี่ยไปคว้าผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้มาเป็นมเหสีพระราชาจึงส่งห่อข้าวปายาตมาให้นาง2ห่อ โดยห่อหนึ่งเนี่ยเอาเครื่องประดับราคาแพงของท่านเนี่ยใส่มาด้วย แล้วก็ทำเป็นประกาศว่าเครื่องประดับของท่านหาย คนหาทั่ววังก็ไม่เจอ ลามไปหาถึงบ้านชาวบ้าน ปรากฏว่าไปเจอที่บ้านของนางปัญจปาปา นางก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ขโมยนะ สามีของนางเอามาให้ ซึ่งฉันก็จำหน้าไม่ได้หรอกว่าเป็นใคร แต่ถ้าได้จับเนี่ยจะบอกได้ว่าเนี่ยสามี พระราชาจึงกั้นม่านไว้ให้ชายทุกคนเนี่ยได้จับมือของนางแบบไม่เห็นหน้า ทุกคนต่างหลงไหลอยากได้นางเป็นภรรยา ถึงกับไม่ยอมกลับบ้านกันเลยทีเดียว และพระราชาได้ให้นางจับเป็นคนสุดท้าย นางก็บอกเจอแล้วนี่แหละสามีของเรา พระราชาจึงได้เฉลยค่ะ <laughs> นี่เป็นแผนของเราเองแหละ ทีนี้ทุกคนรู้แล้วนะว่านางเนี่ยคู่ควรกับเราได้แต่งตั้งนางเป็นอัครมเหสี แต่มีคืนหนึ่งที่นางเกิดฝันประหลาดก็เข้าทางผู้หญิงคนอื่นๆสิคะ เพราะว่าพระราชาหลงนางหนักมากจนไม่สนใจผู้หญิงคนอื่นๆในวัง เลยไปติดสินบนโหรหลวงให้ทำนายว่านางฝันแบบนี้เพราะนางมีดวงกินผัว ทั้งที่ความหมายของความฝันน่ะไม่ใช่แบบนั้น คือนางจะได้เป็นมเหสีของพระราชาสององค์ พระราชาหลงเชื่อค่ะ จึงให้ทหารเนี่ยจับนางแล้วก็ลอยทะเลไป นางก็ได้ลอยไปได้พบกับพระราชาในอีกหนึ่งเมือง โอ้ยใครลอยมาเนี่ยขี้เหร่จังเลย แต่พอได้จับมือของนางก็เกิดหลงไหล นางก็บอกเรื่องราวความเป็นไป จนพระราชาอีกเมืองเนี่ยแต่งตั้งนางเป็นอัครมเหสี พระราชาเมืองแรกได้ยินข่าวก็เกิดความหึงหวงค่ะ ผิดไปแล้วหนอใจที่ผลักไสแก้วตา อยากได้นางคืน พระราชาเมืองที่สองก็ไม่ยอม อ้าวเรื่องอะไรจะรบกันให้ได้อำมาตย์ทั้งสองฝั่งจึงเตือนสติว่า เราจะรบราฆ่าฟันเสียเลือดเสียเนื้อเพื่อผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ยนะ จึงได้ตกลงกันว่านางจะเป็นมเหสีของพระราชาทั้งสองเมือง สลับกันไปคนละ7วันค่ะ และเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ บริบูรณ์ไหมมีความสุขนะ ที่เป็นเช่นนี้เพราะวิบากกรรมในชาติก่อน นางก็เป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งกำลังขยำดินเหนียวเนี่ยสร้างบ้านอยู่ และมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาขอบิณฑบาตดินเหนียว นางด้วยความที่เหนื่อยก็เลยโมโหว่านางขยำแทบตายเนี่ยจะมาขอกันฟรีๆได้ยังไง แต่ถ้าไม่ให้พระรูปนี้ก็คงไม่ไปไหน ด้วยผลบุญที่ได้นำดินเหนียวเนื้อเนียนละเอียดใส่บาตรกับพระปัจเจกพุทธเจ้าทำให้มีสัมผัสอันเป็นทิพย์แต่ในระหว่างการใส่บาตรนั้นน่ะหน้าตามือเท้าบูดเบี้ยวไม่พอใจทำให้ต้องเกิดมาขี้เหร่นั่นเองเพราะฉะนั้นกว่าเราจะทำบุญได้แต่ละบาทเนี่ยลำบากเนาะเงินหายาก เวลาทำบุญเขาถึงบอกว่าให้เรามีใจที่ผ่องใส อานิสงส์จะได้เกิดขึ้นกับทุกๆทางนั่นเอง